วันนี้วันดีวันจันทร์ตรงกับวันที่19ขอให้ชีวิตก้าวหน้าก้าวไกลก้าวข้ามปัญหาก้าวข้ามอุปสรรคก้าวพ้นความทุกข์ก้าวไปสู่ความสำเร็จก้าวไปสู่ความหวังก้าวไปพบแต่สิ่งที่ดีดีก้าวที่มีความสุขให้ร่มเย็นเป็นสุขไร้โรคภัยกายใจแข็งแรง มั่นคงความดีมั่งมีทรัพย์สินจเจริญรุ่งเรืองให้บุญรักษาให้พระคุ้มครองสิทธิกิจจังสิทธิกรรมมังขอให้กิจการงานสำเร็จสิทธิการิยตะตถาคโตขอให้การกระทำทุกอย่างจงสำเร็จสิทธิเตโชชโยนิจังขอให้มีอำนาจที่ยั่งยืน สิทธิลาโพนิรันตรังขอให้มีโชคมีลาบตลอดการละนานสัพพสิทธิพระวันตุเตขอความสำเร็จทั้งหลายทั้งปวงนี้จงมีแก่ทุกท่านเทิน